สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่ 2 คันนะครับเป็นตัว Toyota Altis 1.6 รุ่น G นะตัว New นะครับปี 2019 เข้ามาใหม่ 2 คันเลยรถ 2 คันนะครับมีการล้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ปรับสภาพวันนี้ผมพาชมสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับผมว่าได้เดิมขนาดไหนนะครับผมเกริ่นราคาไว้ก่อนเลย 2 คันราคาเท่ากัน 479,000 นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,200 นะฮะใครที่กำลังมองหา Altis โฉมนี้ราคาประหยัดประหยัดอยู่อย่าพลาดชมคลิปนี้จัดมาให้แล้ว 2 คัน สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยอัลติสมือ2ครับวันนี้ผมมีอัลติสเข้าใหม่นะครับอัปเดตมาให้ 2 คันนะครับเป็นตัว 1.6G นะครับปี 2019 นะครับเป็นโฉม All New แล้วนะครับจะได้กระจังหน้าแบบนี้นะครับนี่วันนี้อัปเดต 2 คันนะครับรถเข้ามาใหม่เมื่อวานมีการล้างแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการสปาใดๆนะครับผมวันนี้ผมพามาชมสภาพแรกเริ่มนะครับที่เรารับรถเข้ามานะครับทั้ง 2 คันเนี่ยราคาก็ดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมทีละคันกันก่อนเลยนะครับผมเริ่มที่คันนี้กันนะครับเป็นทะเบียน 8973 ตัวนี้เป็นตัวปี 2019 นะครับราคา 479,000 ผ่อนอยู่ที่ 8,200 เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 163,000 กิโลนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้ามาประวัติศูนย์มีตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะครับผมมาดูรายละเอียดตัวรถนะครับสภาพแรกรับกันเลยนะครับผมย้ำอีกครั้งรถเข้าใหม่ล้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับผมนี่ครับมันจะมีในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับอย่างที่บอกยังไม่ได้เก็บงานฝากระโปรงมันจะมีร่องรอยของสะเก็ดหินเดี๋ยวตรงนี้ทางเราจะไปเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือให้ดูสภาพแรกรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเข้ามานะครับกระจกคันนี้เดิมแท้โตโยต้านี่นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าไฟหน้านะครับโฉมนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับที่เป็นลูกแก้วใสๆมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับผมด้านหน้าโดยรวมนะครับถือว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่ครบถ้วนมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานได้ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับผมนี่ตรงนี้คุ้มมากมีไฟตัดหมอกมีสปอตไลท์มาให้แล้วนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับคันนี้แม็กขอบ 16 นะครับได้ยางของดันลอปยางดันลอปปี 2023 นี่ครับถือว่าได้ยางปีใหม่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วดอกยางยังสภาพลึกๆเหลือๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างนะฮะสำหรับคันนี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับเหลี่ยมสันสวยๆมือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับกุญแจเป็นตัว Smart Entry นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยนะครับภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีครีมนะครับตัดกับตัวสีดำนะครับอันนี้คือสภาพดิบย้ำอีกครั้งนะเป็นสภาพดิบที่รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเพียงแต่ว่าล้างภายนอกเท่านั้นนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ซีลซิลิโคนเดิมแผงประตูเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถรับสายวางสายนะครับผมที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้เลยคันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 160,000 นะครับ 163,000 กิโลราคา 479,000 ผ่อนอยู่ที่ 8,200 เครื่องเสียงเดิมนะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับสำหรับปุ่ม push start นะครับจะย้ายมาอยู่ด้านซ้ายมือสำหรับโฉมนี้นะครับตัวเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับผมปัดเข้าหาตัวนะครับบวกลบได้ นะดูในส่วนของรายละเอียดนะครับเบาะสภาพสวยๆเลยนะครับเบาะสีครีมตัดกับสีน้ำตาลนะตึงๆแน่นๆเบาะเดี๋ยวเอาไปสปาอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเบาะมันก็จะมีร่องรอยการใช้งานหมองๆไปบ้างนะครับแต่โดยรวมเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ซอกประตูหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับจุดปะสติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีแกะกาวใดๆนะครับผม นี่ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ นะครับด้านหลังสภาพเบาะก็ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ โฉมนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวแอร์แถว2มาให้นะฮะคนที่นั่งแถว2เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนนะครับมีแอร์ให้แล้วนะครับเพดานสะอาดสะอ้าน ซอกประตูเดิมนะครับแผงประตูสวยๆเลยนะครับผม สำหรับตัว Altis เนี่ยจะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมการเบรกก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม นะครับดูด้านหลังนะครับท้ายเดิมนะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มก็อย่างที่บอกนะครับมีร่องรอยที่ต้องเก็บงานอย่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมเราเก็บงานให้เพื่อความสวยงามไม่ได้เก็บงานเพราะว่ามันอุบัติเหตุมานะครับนะ ดูด้านท้ายนี่ครับ นี่ด้านใน อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบถ้วนนะครับนี่ นะด้านในแห้งๆใสๆสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยสนิมรอยทำทรงทำสีนะครับผม สปอร์ตเมนอาร์ตด้านท้ายฝั่งนี้นะครับเมนอาร์ตอยู่ครบถ้วนสวยงามสมบูรณ์ นะฮะน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นี่ครับหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างหรือว่าประแจใดๆเลยนี่ครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายแล้วก็ยิ่งเป็นรถหน่วยงานด้วยนะครับประวัติศูนย์มี นะหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะไม่เคยแกะไม่เคยขยับ นะน็อตไม่เคยขยับสักจุด ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับเหลี่ยมสารผิวพรรณคมๆสวยๆเลยนะครับยางก็ได้ยางดันลอปเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว นะล้อแม็กก็สภาพสวย ตรงนี้มีรอยถากๆนิดนึงนะครับเก็บงานได้ไม่ต้องห่วงนะครับนี่ นะครับแผงประตูสวยนะครับรถสวยมากไม่มีช้ำนะครับ นะถือว่าสภาพแรกรับเนี่ยโอเคเลยนะครับ ก็มีแค่เก็บงานสีเล็กๆน้อยๆนะครับนี่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมยังอยู่นะครับพวกจุด mark สีต่างๆนะครับที่มาจากโรงงานนะครับหรือว่าจุดน็อตต่างๆสปอร์ตเมนอาร์ตต่างๆมาจากโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะเนี่ยคือแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำให้ใช้ชมสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับสภาพแรกรับที่เรารับเข้ามาคือเรารับรถประมาณนี้เข้ามาแล้วก็เราเอาไปสปาเอาไปทำความสะอาดเอาไปบิวอัพให้มันสวยขึ้นสะอาดขึ้น เนี่ยซอกประตูเดิม แต่แผ่นเพจตัวรถนะครับ นี่เป็นปี 19 นะครับ ผลิต November ปี 2019 นะครับ เป็นรถปี 2019 แท้นะฮะ 1.6 รุ่น G ปี 2019 คันนี้กับราคา 479,000 นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,200 กับทะเบียน 8973 นะครับ 1.6G นะฮะ ถัดมามาดูคันนี้นะฮะ คันนี้ไมล์น้อยลงหน่อยนะครับ 159,000 แต่น้อยกว่ากันไม่เยอะหรอกครับ ราคาเท่ากัน 479,000 ผ่อนอยู่ที่ 8,200 เท่ากันนะครับผม นี่คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ มีให้เลือก 2 คันเลย ทะเบียน 1483 ใครสนใจคันไหนนะครับ สามารถแคปทะเบียน แคปหน้าจอ เข้ามาแจ้งรายละเอียดเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างคลิป พี่ๆสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลทางไลน์ไปให้นะครับผมอยากดูรายละเอียดตรงไหน อยากดูแผนที่บริษัทตรงไหน ก็แจ้งเข้ามาได้เลย เพราะว่าที่ร้านของผมตั้งอยู่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้นะครับผม ไฟหน้าสภาพใสสวยนะครับผม ด้านหน้าก็จะมี ร่องรอยนะครับสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานได้นี่ตรงนี้เดี๋ยวมีรอยให้เก็บงานนิดนึงนะครับ ฝากระโปรงเก็บงานได้นะครับ จะมีรอยสะเก็ดหินนะตามปกติของรถใช้งานอยู่แล้วนะครับ พวกฝากระโปรงเนี่ย มันก็จะมีพวกสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะครับ ติดไฟสปอตไลท์ให้แล้วนะครับ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้แล้ว แม็กเดิมโรงงานนะครับคันนี้รัดด้วยตัวยางดันลอป ยางดันลอปได้ ปี 23 ด้วยนะครับ ปี 23 นะครับ สัปดาห์ที่ 33 นะครับ ดอกยางก็ยังเต็มๆลึกๆนะครับ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผิวพรรณด้านข้างเหลี่ยมสันคมๆ สวยๆ นะครับผม นะก็จะมีรอยสะเก็ดหินนิดๆนิดๆหน่อยๆนะฮะเก็บงานเก็บรายละเอียดนะฮะรับรองสวยขึ้นแน่นอน เข้ามาดูด้านในนะครับของรถคันนี้ต่อนะครับ ด้านในก็ตกแต่งด้วยเบาะสีครีมตัดกับสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เหมือนกันนะครับผมพวงมาลัย multi รับสายวางสายได้นะครับ มี เครื่องเสียงนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์แบบดิจิตอลนะครับ ภายในก็สภาพสวยนะ โดยรวมเนี่ยถือว่าสวยเลย นะครับ เนี่ยเบาะก็จะ หมองๆนิดนึงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปสปาอีกทีนึงนะครับ ซอกประตูแผงประตูเดิมเลยนะครับรถไม่ช้ำ นะของเราอะคัดรถที่ไม่ช้ำมานะครับผมรถทุกคันแล้วก็คัดจากหน่วยงานที่เขาใช้รถแบบไม่สมบุกสมบันนะฮะคัดมาให้เลยนะติดฟิล์มให้แล้วคันนี้เป็นฟิล์ม 3M นะครับพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ ติดฟิล์มให้พร้อมใช้งาน 3M ด้านหลังก็สภาพสวยนะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะตึงๆแน่นๆนะครับเบาะตึงๆแน่นๆมีแอร์ให้ครบเลยนะครับผมสำหรับโฉมนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับเป็นอิสระปีกนกนะฮะเวลาเราเจอที่แบบ ขรุขระหน่อยมันสามารถซับแรงสะเทือนได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ขับได้สนุกกว่าโฉมเก่านะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าเล่นจริงๆนะครับเพราะว่าราคาลงมาเยอะละนะครับเพราะว่าโฉมเก่าเนี่ยปี 2018 เนี่ย ที่ร้านเนี่ยขายอยู่ถ้าไมล์150,000เนี่ยก็ขายอยู่ประมาณ 409,000 419,000นะครับประมาณนี้นะครับขยับขึ้นอีกหน่อยนะครับประมาณ 5-6 หมื่นได้โฉมนี้นะครับรับรองนะฮะขับได้ดีกว่าจริงนะครับผมนะผม มีการทดลองขับแล้วนะครับขับได้ดีกว่าแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยหมุนได้ดีกว่าช่วงล่างดีกว่านะครับแล้วก็ เรื่องออปชันก็ให้มาดีกว่า นะแต่แล้วแต่คนนะครับผมถ้าเกิดงบไม่ถึงก็อาจจะไปอยากได้ประหยัดก็อาจจะไปกลับไปตัวปี 2018 ก็ไม่ว่ากันนะฮะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมีครบนะครับด้านล่างแห้งๆใสๆไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับ สปอร์ตเมนอาร์ตท้ายเช็คให้แล้วนะครับไม่มีโดนมา น็อตฝากระโปรงหลังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นะครับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบเลยนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับการันตีนะครับได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลขไมล์ 159,000 กิโลนะครับประวัติศูนย์มีเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตรวจสอบที่ศูนย์ตลอดนะครับซื้อไปสบายใจได้ไมล์แท้เพราะว่าเวลาเข้าศูนย์เนี่ยมันมีประวัติเลขไมล์อยู่แล้วนะครับผมเราสามารถไป service maintenance ต่อจากเจ้าของเดิมได้เลยนะครับ เนี่ยครับแผงประตูสวยไม่มีช้ำนะครับผมนะรถไม่ได้เป็นรถที่ใช้งานสมบุกสมบันนะครับของเราคัดส่วนใหญ่ รถที่เราได้มาเนี่ยจะเป็นของหน่วยงานราชการเขาใช้ไม่ค่อยสมบุกสมบัน อาจจะไม่เหมือนพวกรถบริษัทบางบริษัทเขาใช้แบบใช้งานหนักจริงอันนี้คือเราก็ข้ามไปไม่ได้เอามานะครับผมอาจจะรับมาได้ถูกหน่อยแต่ว่า ถ้าเอามาแล้วแบบ บางทีแบบลูกค้าไปใช้ต่อเนี่ยมันก็ รถมันจะช้ำครับเวลาเอามา built-in มันก็ไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้ก็คือเราคัดเข้ามา ที่พามาชมเนี่ยคืออยากให้มาดูสภาพแรกรับที่เรารับเข้ามาว่าเราเอารถหน่วยงานมาจริงแต่ว่าเราไม่ได้เอารถหน่วยงานที่แบบ ช้ำโดนใช้งานหนักๆเข้ามานะฮะเนี่ยครับ พามาดูสภาพแรกรับเนี่ยอันนี้เป็นปี 19 นะครับเป็นรถผลิตเดือนตุลาคมนะคันที่แล้วผลิตเดือนพฤศจิกายนก็ผลิตคาดเคลื่อนกัน1ปี นะฮะ คัดสวยมาให้เลยนะครับบอกได้เลยว่าทุกคันนะครับเราคัดรถมาตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะเอาเป็นแบบเกรด A เกรด A ก็คือแบบรถไม่ช้ำไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อนะครับไม่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายอะไรพวกเนี้ยคือรถประเภทนี้คือเราก็ไม่ได้เอาเข้ามาอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องของทั้งสองคันเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรง กลับมาเปิดฝากระโปรงคันนี้หน่อย เนี่ยครับฝากระโปรงก็เปิดตรงนี้นะครับ ผ่อนอยู่ที่ 8,200 เท่ากันนะครับ2คันราคา 479,000 เลขไมล์ 150,000 กับ 160,000 จริงๆต่างกันนิดเดียว 159,000 นะครับกับ 163,000 นะครับบางคนเลือกไม่ถูกก็ อาจจะเลือกที่เลขทะเบียนเลยก็ได้นะครับบางคนแบบถือเป็นเคสเป็นดวงอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเปิด นะครับเดี๋ยวดูเทียบกันเลยนะครับว่าทั้งสองคันเนี่ยห้องเครื่องเนี่ยเหมือนกัน ห้องเครื่องเหมือนกันจุด ต่างๆเหมือนกันจะได้เห็นชัดเพราะว่าบางทีไม่มีตัวเปรียบเทียบว่า คันนี้ทำมาคันนี้ไม่ได้ทำมาคือมันไม่มีตัวเปรียบเทียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ ห้องเครื่อง นะแห้งๆแบบนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่คันนี้ก่อนเลยนะครับ ก็เครื่องยนต์ของทาง Altis ก็จะเป็นเบนซิน 1.6 ลิตร 125 แรงม้านะครับ เป็นตัว Dual VVTi ในห้องเครื่อง คันนี้ก็แห้งๆ ใสๆแบบนี้เลย ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม แบตเตอรี่ของเหลวต่างๆ เดี๋ยวเราเช็คดูแลก่อนปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย นะฮะสปอร์ตเมนอาร์ต อยู่ครบ นะอยู่ครบนะเนี่ยซีลเดิม เนี่ยเมนอาร์ตด้านในแล้วก็น็อต หัวน็อตคมๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะ นะครับพวกรูกลมๆของสปอร์ตเมนอาร์ตคือของเดิม จะประมาณนี้เลยนะครับเลเวลสติกเกอร์ก็มี 1 2 3 4 5 นะครับ5จุดนะ5จุดอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีรอยแกะเกานะพวกรูระบายความร้อนคมๆ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ฝากระโปรงไม่ได้มีการชนหนักเข้ามาหรือว่าเปลี่ยนฝาใดๆนะครับ เพราะว่านี่ปั๊มโตโยต้าชัดเจน น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอด เนี่ยฝากระโปรงได้เดิมสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ นะครับเบ้าโช้คเมนอาร์ตอยู่ครบ คานไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะโค้งๆคมๆสวยๆแบบนี้นะครับผม นะครับอันนี้คือได้เดิมหมดนะฮะดูคันนี้เสร็จ เดี๋ยวไปดูคันนี้ต่อ นะฮะคันนี้ก็ นะเครื่องยนต์เดิมไม่เคยผ่านการติดก๊าซมารถพวกนี้ไม่เคยผ่านการติดก๊าซมา เพราะว่าเอาตรงๆเดี๋ยวนี้สมัยนี้รถติดก๊าซมาเนี่ยมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ นะครับ เนี่ยครับดูคันนี้เบ้าโช้คเมนอาร์ตอยู่ครบซีลเดิมนะครับ นะฮะสปอร์ตเมนอาร์ตน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ พวกรูกลมๆคมๆของตัวฝากระโปรงเดิมนะครับเลเบลมี 5 จุด 1 2 3 4 5 นะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครบถ้วนเหมือนกันนะครับรถเดิม นะฮะสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบฝากระโปรงเดิมปั๊มชัดเจน น็อตไม่แกะไม่ขยับนี่ซอกเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เช็ครายละเอียดเนี่ยได้เดิมหมดคานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ เนี่ยคือสภาพดิบสภาพแรกรับเหมือนกันนะเนี่ยสองคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะบอกได้เลยว่าเล่นคันไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่าเลขไมล์ไม่ต่างกันเยอะ 159,000 กับ ทะเบียน 8973 นะครับหรือว่า 1483 คันนี้นะครับกับเลขไมล์ ขออภัยครับคันนี้ 163,000 กิโลนะครับกับทะเบียน 8973 หรือว่าคันนี้ทะเบียน 1483 นะครับกับเลขไมล์ 159,000 ต่างกันนิดหน่อยประมาณ 5,000 โลนะครับราคาเท่ากันนะ 479,000 ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,200 บาท ใครสนใจก็ติดต่อปรึกษาผมแอดไลน์เพื่อนๆได้นะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับใครอยากดูรถตัวจริงเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้นะครับตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสามารถโทรนัดล่วงหน้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้เตรียมรถไว้ให้นะครับพาชมนะอำนวยความสะดวกนะครับเรื่องการดูรถทุกอย่างให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมบอยเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากการฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ให้ผมนิดนึงนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับข่าวสารรถยนต์อัลติสนะครับผมของทางบริษัทเพชรยนต์ว่ามี คันไหนเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ